เจ้านาคที่นาง ฟังก่อนนะ เสียงร้องจากพระ ราชัน นาคทั้งสามนาง ฟังเสียงฉัน อย่าได้ รำคาญเครื่องคุณ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว บาปบุญติดตัว ตลอดไป จงสร้างกุศล ผลบุญเอาไว้ ก่อนชีพสลาย เสื่อมสูญ เราบวชแทนคุณ ของบิดา เราบวชแทนค่าน้ำนม พ่อแม่สิ้นทุกข์จะสุขสม หายจากคืนคมใจคุณ เจ้านาคบวชพระ ชำระบาป พ่อแม่ ก็ได้รับมาผลบุญ